สิเปิดดีๆเด้ให้เขาล็อกไว้
มีธุระหยังผู้ใดเอิ้น
เจ้าตัว
เอิ้นมาหยัง
เจ้าโทรไปเอิ้นข่อยว่ามาหยังบอกมาหยัง
เออพอดีล่ะเฮามาถ่ายคลิป
หลายเลี้ยงอีกแล้ว
พอดีล่ะเฮามาถ่ายคลิปมันบ่ได้ลงคลิปพี่น้องพี่พรก็ทักมาถามว่าเมื่อไหร่จะลงคลิปพะนะ
นะ มาเบิ่งหน้าเบิ่งหลังอีหยังเนาะ
เบื้องหน้าเบื้องหลังหยัง
งานเขาก็ยกเลิก โควิดก็ไม่มีอารมณ์มาถ่ายคลิปอีกอยู่นี่แหม
เอาพี่น้องเพิ่นถ่าเบิ่งคลิปเฮาแหมแฟนคลับเฮาแหมเพ่
โอ้ย ถ้ากะตั้งฐานนี่ก็เบิ่งนี่มันบ่มีอารมณ์ที่สิมาถ่ายคลิปได้แบบนี้ เจ้าจะได้รับมื้อไหนจะได้เจ้าจะได้เมียบ้านข่อยอยากรู้คือกันนี่เฮ็ดแบบใดนี่ ไปถามเจ้าดู ถ่ายก็ถ่ายก็รอกก็เดียใช่ไหม โพดโพให้เว้ย
นี่ดิ
เออจังซี่ล่ะก็จะได้ถ่ายอยู่เจ้าสิถ่ายจักโดนปานใด <laughs> ข่อยสิเคลียร์คิวให้มันว่างนี่เฮ็ดไดนี่
เอา ค่าขนมเดือนนี้เพิ่มขึ้นให้อีกอยู่เด้นั่นบ่ได้ซ้ำเดือนก่อนเด้
ว่า ขอบคุณค่ะมีแต่เจ้านี่ล่ะเข้าใจข่อยแม่อีหลี
ค่าขนม เฮาก็ได้นำ FC ช่อง YouTube นี่ล่ะได้อยู่ได้กินนำเพิ่นเรื่อยอยู่อันนี้เงินเดือนแม่ออกมาแม่ก็
โอ้อันนี้เงินเดือนบ่นี่
ส่งแม่บ้านนำให้ลาใช้ซื้ออยู่ซื้อกินนำมันล่ะสิให้อีกอยู่ดอก
มาคู่เอาเล่นแล้วภาษาเงิน อันนี้เงินเดือนบ่นี่
สิให้อีกอยู่
จ้า
ไปแต่ซื้ออยู่ซื้อกิน
ได้ฮอดเมื่อใดนี่จะว่านี่คันบ่ได้รับต่อไปเฮ็ดไงก่อน จังสิมีเงินเมียบ้าน
จ้า เออ ช่องเจ้าของมีผู้ติดตามจักคนแล้วแม่แชร์โพสต์ให้อยู่เด้หั่นน่ะ
193คน
มื้อเช้าเมื่อคืนนี่แม่โพสต์ให้อยู่แท็กไปพร้อม
เมื่อคืนมันร้อย เท่าไหร่ฮะ180
เพิ่มขึ้น10กว่าพุ่นติ
แม่น
ดีเด้นั่น เพิ่มขึ้นมื้อละ10นี่ถือว่าดีแล้ว ช่องกำนันแพ
180
ช่องกำนันแพนามอีแรง
ต้องกำนันแพ้ อืมนั่นแพ้
มันมี 2 ช่องเด้อพี่น้องมันมี2ช่องช่องหนึ่งกำนันแพลืมอีเมล
แม่น
ต้องไปคำว่าช่องกำนันแพนามอีแรง
แม่น
แม่ไฝกำลังคุ้มให้มันทายลงเรื่อยๆคือช่องนั้นนี่คือกำนันแพกับโตง
<laughs> ถ้าเบิ่ง
คันช่องกำนันแพกับแม่ไฝคือมาช่องนี้แล้วก็
มันไม่ไฟ
ขอบคุณ FC ที่เขามาเบิ่งที่บ่ข้ามโฆษณา
ขอบคุณหลายๆครับ
ที่เฮ็ดให้มีรายได้ได้ซื้ออยู่ซื้อกินแม่ไฝก็สิดูแลดาราประจำช่องของแม่ไฝไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
ขอยเบิ่งของเจ้าว่าผู้ติดตาม 16,000 แล้วข่อยเบิ่งแล้วเด้ เจ้าว่ากันพอ 20,000 เจ้าให้ข่อย 1,000 เจ้าว่า
20,000วันไหนให้ไปเลย
เออ
ดีบ่ดีให้พันกว่าพร้อมไม่น่าฉะนั้นแล้วพี่น้องต้องเฝ้าซอยกันแชร์
แม่น
ซอยแชร์ซอย
ไปแซ่ในเปียง กันพอ 20,000 ไว้ๆเด้อ ไปติดตามของข่อยนำแน่ ผู้เบิ่งอยู่นี่
เอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี้ล่ะเนาะ
ของข่อยก็มีเด้
คลิปนี้อาจจะสั้นจักหน่อยเพราะว่า
เออ
ช่วงนี้ครับพี่น้องเข้าใจความรู้สึกของศิลปินเข้าใจความรู้สึกของทุกๆอาชีพนั่นล่ะประเทศไทยเฮาสู้นำกันไปสู้ซอยกันไปเนาะล่ะเนาะ
แม่นก็เดินข่อยมาเอาเงินนี่เงินยามได้ก็ได้ข่อยบ่ว่า